งานเทฐาน วางอัฐิ
การหยาดนี้หมดเพื่อนนี่
ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ข้างล่าง
อันนี้ก็ ตอนแรกว่าจะทำเป็นล็อกล็อกล็อก สุดท้ายเจ้าภาพให้ทำเป็นรวดเดียวจบนะครับผม เป็นฐานรวดเดียวจบแล้ววางสามธาตุเลย ง่ายดีนะครับ ตอนนี้ช่างใหญ่ลงมือเองครับ ลงมือกวาดปูนเอง กวาดได้แนบเนียนนะครับ
แล้วผมเอา ปูนเปล่าๆใส่เนี่ย
ตอนนี้ก็ผสมปูนรอนะครับ ผสม เวลาช่างใหญ่ได้ลงมือแล้วงานมันจะเร็วไง เนาะ อะไรอะไรก็เร็วไปหมดนะครับผม คนผสมปูนก็ผสมไม่ทันนะครับ เดี๋ยวสักพักก็อาจจะไปเติมนะครับ ทำเสร็จวันนี้ก็เสร็จครับ วันนี้เสร็จแน่นอนเพราะช่างใหญ่ได้ลงมือแล้ว ช่างใหญ่ได้ลงมือแล้ว ยังไงก็เสร็จครับผม ฐานวางธาตุ เพราะว่า ของเขามันทำสูงเราไม่ต้องสูงนะครับ เราเอาแบบต่ำๆเตี้ยๆง่ายดี วางทีเดียวสามองค์ธาตุเลยนะครับผม สามองค์ธาตุ ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับผม แล้วแต่ว่าเจ้าภาพจะให้ตังค์เท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอก เราไม่พูดถึงเรื่อง เงินเรื่องทองกันนะครับผม ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันทำบุญ แล้วแต่น้ำจิตน้ำใจของ เจ้าภาพนะครับ ถ้าของมาแต่เมื่อวานครบก็คงจะเสร็จ แต่วันนี้ของเพิ่งมาตอน2 โมง นะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน นะครับ สำหรับเด่น เด่นชาแนลไปหาสมุนไพรหรือเปล่า นะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน
เขาโทรมาบอก